Star on Stage บอกได้เลยว่าเขามาด้วยตัวเองแบบ 100%เลย คนนี้เขาไม่ได้มาพร้อมกับลูกนะ แต่บอกว่าผลักดันลูกเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาที่ต้องผลักดันตัวเองแล้ว แล้วเขาก็มาแบบใสๆเลย เรียกว่าไม่ต้องทำไปเลย ความสวยความออร่าเขาจับจริง ๆ วันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับสำหรับตัวไวรัลเป็นกระแสมาแล้วยอดกว่า100 ล้านวิว และต่างประเทศก็ไปเหยียบมาเรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าขนาดไม่มีตรงไหนที่ไม่สวยและไม่เป๊ะเลย วันนี้ต้องขอต้อนรับเลย แม่ลีคุณสริญญาสิทธาชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่โอ้
สวยแซ่บเหมือนเดิม
โอ้
ฉันบอกแล้ววันนี้ต้องเจอคุณแม่สุดแซ่บ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหสุดยอดมากๆเลย นี่บอกเลยว่ามองใกล้ๆคือสวยมากสะดุ้งมาก บอกเลยสวยสะดุ้ง อันนี้ของจริง
โอ๊ยขอโทษนะคะถอดแว่นด้วยนะคะ สวยใสอ่ะ
แม่เอาก็นี่จริงๆ อันนี้จริงๆ แม่ไม่ยังไม่ต้องบอกอายุ แต่บอกเลยว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขใช้กับได้ไม่ได้กับแม่
ใช้กับคุณลีไม่ได้ค่ะ
ใช้กับคุณดีไม่ได้
อย่าเรียกแม่ค่ะอันนี้ต้องเรียกน้องน้องลีว่าไงคะ
เรียกมาดามได้ไหม น้องลี
เอานั่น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 พูดไม่ชัดอ่ะ
น้ำใส
พูดไม่ชัดเลยอ่ะแม่ถามหน่อยตอนนี้คุณแม่ยังมีคอนเทนต์เรื่องเที่ยวกลางคืนอยู่ปะ
พูดไม่ชัดอ่ะ ก็จริงๆแล้วการเที่ยวกลางคืนเนี่ยคือคอนเทนต์ที่เราทำมาแล้วคนติด
อ่า อ่า
จริงๆโลกโซเชียลแม่บอกเลยว่าการที่เราทำคอนเทนต์แล้วคนติดแล้วเราต้องหนี
โอ้
แล้วตอนนี้ก็คือเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่แล้วก็ให้คนเนี่ย
อ่า
เออ
ไปเที่ยวกลางคืนแทนแม่
เอ
เอ
เพราะว่า
อ
อ
เราได้คอนเทนต์จากการที่เที่ยวสุขุมวิททองหล่อเอกมัยเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้คอนเทนต์ที่เรายังมีอยู่ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนจากเดิมจ้า
อ่าอ๋อเปลี่ยนไปอะไรตอนนี้เปลี่ยนไปอะไร
เออ
ก็เปลี่ยนเป็นพูดดูเรื่องหน่อยรอเรือชัดอักขระชัดไงล่ะ
โอ
แล้วก็
อ๋อ้
งานพิธีกรต้องเข้า
อะไรก็วิชาการถูกไหมคะแล้วก็
เออ เดี๋ยวนี้เขาวาง marketing
สอนคน
ใช
strategy อ๋อ่
แล้วก็งานที่รับก็คือพูดกับคุณหมอโรงพยาบาลพูดกับนักวิชาการ
อ๋อ
เพราะแต่ก่อนเนี่ยพูดกับเด็ก
เออ
20 23 24
เออ
เขาเรียกว่า
25 แถว
key message
คุณแม่เต็มตัว
สุขุมวิททองหล่อเอกมัย
เอ
เออ
อ
แล้วเราจะไปวิชาการใครก็จะมาคุยกับเราล่ะค
เออ
เออเมื่อก่อนก็แอปแบบสาวๆตอนนี้
ะ
เปลี่ยน
ก็คุณแม่เต็ม
ใช
target เปลี่ยน
ที่
่
target แปลว่าคุณแม่กระโดดข้ามไปจับเงินอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่ม
เออ
high end
ถูกต้องก็เหมือนกับว่าเอาเขาเรียกอะไรนะโลกโซเชียลเนี่ยถ้าเราทำอะไรซ้ำๆเนี่ยหรือ
อ่าอ่า
อืม
ทำอะไรที่จงใจเกินไปเนี่ยคือพี่ TikTok เขาเป็น Chinese ใช่ไหมคะพี่
ถูกต้อง
TikTok น่ารักมากนะเพราะว่าพี่
นั่นแหละ
TikTok ทำให้แม่ลีมีเงินพี่ TikTok ทำให้คนรู้จักแม่ลีและทำให้ชีวิตแม่ลีเปลี่ยน
เออ ถูก
และอะไรก็แล้วแต่ในโลก
อืม
TikTok เราต้องเป็นตัวเราเอง
เอา
จริงอย่าไปแคร์ใครคือแม่อารมณ์แบบทำแล้วทำเลย
อุ้ยเราต้องหัดทำบ้างแล้วแหละอยากดัง
อุ้ย
อุ๊ยอันนี้ก็ดังแล้วนะ
อุ้ยคุณแม่ก็
เออคากิโนะ
อานุโกโนะ
เอา อันนี้ก็คากิโนะอันนี้ก็เฟโรเช่อันนี้อะไรลิลลี่
อันนี้ลิลลี่ฝรั่งเรียกคนไทยเรียกแม่ลีฝรั่งเรียกลิลลี
เออ ลิล่ลี่ลิลลี่
ลิลลี่
ลิลลี่แปลว่าดอกไม
เลย ดอก้ไม้ดอกลิลลี่เลยบอกเลยว่าใครอยู่ใกล้ก็อยากจะหอมก็ดูผิวดิดูผิวกริ๊บขนาดนี้แม่นิดเนียนสุดสัมผัสเลยนะเนียนสุดสัมผัสแล้วผิวดีมากๆด้วยนะแม่บอกเลยว่าเรารู้จักกันมาตั้งแต่รุ่นนู้นแล้วนะแล้วก็บอกเลย
อืม เออ เออ อุ้ย อย่าย้อนอย่าย้อนดิ
รู้จักตั้งแต่รุ่น 12
แม่ตั้งแต่บุ๋ม 12อ่ะ
แก้มบุ๋ม 12 ใช่
แค่บุ๋มยังอยู่เลยยังสวยแบบสวยแต่สวยจริงเออยิ้มเป็นเออ
ยังไม่ยิ้มไม่เป็นน่ะยิ้มไม่เป็นคือแก้มบุ๋มยิ้มอย่างเงี้ย
ยิ้มเหมือนโดนบังคับเออจริงจริงจริงแล้วก็แบบว่าตอนนั้นเด็กใสๆจริงๆใสแต่สวยมากนะสวยแบบเฮ้ยเด็กคนนี้แบบ
เนี่ยยิ้มอย่างเงี้ย แต่ใสแล้วก็อายุ12ประกวดอะไรนางไม่ได้ที่1กับที่2เพราะนางจะแบบ
อ่า
อืม
นางจะถูกวางไว้แบบเรื่องเสื้อผ้าแล้วเรื่องอะไรหลายๆอย่างแต่จริงๆแล้วหน้าตาน่ะนางสู้เขาไม่ได้แต่การแต่งตัว
อ่า
เออ
และการวางตัวของนางแล้วหลายๆ
ผ่าน ใช่
เออ
อย่างเนี่ยมันทำให้นางเนี่ยไม่สามารถที่จะโดนเขี่ยจากเวทีได้
โอ้อืม
ถูกถูกอ่ะเพราะว่าบางเวทีอาจจะมีโดนเขี่ยเข้าใจได้เพราะเราประกวดกันมาเยอะเหมือนกันระดับหนึ่ง
ไม่ค่ะดิฉันก็ตกรอบนางสาวไทยดิฉันก็ทำตัวเหมือนนางสาวไทยอ่ะ
เออ
เออ
เออจริง
เออจริง
จริงแล้วจะมีแม่กี่คนที่คิดได้ขนาดนี้ฮะจะมีมาดามลีคิดได้ขนาดนี้อยู่เหรอว่า
เชิดหุ่นดี อืม เออ เออ
ฉันตกรอบแต่ว่า value ของฉันยังอยู่ถูกต้องใช่
ใช่ไหมเพราะการครั้งหนึ่งคำว่าประกวดนางสาวไทยมันอยู่ในหัวเราถึงเราจะตกรอบ
ใช่
ใช่
แต่การตกรอบของเราเนี่ยเรามองคนที่ได้ที่หนึ่ง
เออ
เราแค่คิดว่าฉันไม่ได้ที่หนึ่งหรือฉันไม่ได้เข้ารอบแต่วันหนึ่งเนี่ยเวลาผ่านไปฉันจะเป็นนางสาวไทย
อื
เออ
และ
ม
แล้วเป็นจริงๆอืม
ฉันก็จะนั่งแบบนางสาวไทย แล้วก็จะทำทุกอย่างแบบให้เหมือนนางสาวไทยที่ฉันประกวดแล้วก็ตกรอบ
บุคลิกดีอะไรดีจริง เออ
เออ นะ mindset เขาดีอันนี้ดีเราก็บอกได้เลยว่าใครหลายๆคนเอาเป็นตัวอย่างได้เพราะว่าเขาไม่อยากให้แบบว่าวันหนึ่งอาจจะรีดผ้าอ่ะแม่เอาตามลองเรื่องรีดผ้าแล้วไงปล่อยตัวแก่
อันนี้คือ ดีจริง อืม หัวยุ่ง
ผัว ผัววุ่นวายแล้วไงไม่ดูแลตัวเองอ่ะเลี้ยงลูกแล้วไงปล่อยเยินอย่างเงี้ยเหรอแม่ไม่ได้
เออ
ไม่ได้ก็
ไม่
เออ
บอกทุกคนนะย้ำเสมอว่า
ได้
อืม
ร่างกายเรามีร่างเดียวคุณไม่รักร่างกายแล้วคุณจะรักอะไร
อืม ถูก
ลูกสาวสวยเดี๋ยวมีสามีลูกชายเดี๋ยว
อืม
อืม
เขาก็มีภรรยาแต่เราเนี่ยไม่ดูแลร่างกาย
อ่ะ
ถูก
เอาโมคาโน
จะเป็นอย่างนี้
เอาโมคาโน
เออ
ท้องกับนมเท่ากันเราแย่นะ
เออ
แม่
ไม่เอาโมคาโนน่ารัก
แม่เหมือน
อะคูคิว
แม่เหมือนกันหนูเบา
อะคูคิว
อ่ะพูดคิว
ๆอากิกิกะโนะอโนกะ
ใช่ แม่ถามนิดนึงแม่กินข้าวไหมแม่ผอมขนาดไหนแม่กินข้าวไหมอ่ะอยากรู้เลย
แม่มีไส้ไหม แม่มีไส้ไหม
แม่
แม่น่ะเขาเรียกว่าแม่เป็นคนต่างจังหวัดใช่ไหมคะการกินข้าวของแม่มันต้องเยอะแล้ววันหนึ่งเนี่ยการกินข้าวเยอะๆมันทำให้ร่างกายเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็เลย
อ่า ถูก
คิดในการกินอาหารแล้วให้ครบกับร่างกายแล้วใช้ตัวเองในการที่เขาเรียกอะไรทฤษฎี
อืม อืม
จะมีทฤษฎีกับปฏิบัติใช่ไหมเราอ่านทฤษฎีของคนอื่นแต่เราอะทำปฏิบัติเองแล้วแม่ก็เลยได้สิ่งแบบนี้มาในร่างกาย
อืม แม่อย่าบอกนะว่าแม่กินอาหารนก
ไม่กินอาหารนกกินทุกอย่าง
เออ กินทุกอย่างเลย
กินทุกอย่างแต่ว่าเน้น
กินทุกอย่าง
อ่า
โปรตีนอย่างเช่นอะโวคาโด
อืม
อ่าไข่
ไข่ที่เราไม่ต้องเสียตังค์เยอะแล้วก็มะเขือเทศ
อ่าถูก มะเขือเทศ
แล้วก็หอมใหญ่
หอมใหญ่
แล้วก็ไข่หนึ่งฟองแล้วก็วันไหนเนี่ยอย่างเงี้ยเรารู้ว่าเราจะมีงานที่มันต้องใช้รูปร่าง
โอ้โห อืม ใช่
เราก็ต้มไข่10ฟองแต่กินไข่แดงแค่ฟองเดียวแล้ว
อืม
อืม
หลังจากนั้นเราหิวเราก็กินไข่10ฟองได้เพราะในไข่ขาวมันคือโปรตีนแล้วมันอิ่ม
อืม เอา
ถูกอ่าถูกต้อง
อ๋อ
จริงๆมันมีความสุขมากกับการที่เวลาเราคิดแล้วเราใช้ตัวเราในการที่ให้คนเห็น
อืม อือฮึ อืม
ว่า เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง
ทำได้เนาะมันเป็นไปได้อ๋อใช่
ใช่
โอ้
แม่สิ่งที่แม่พูดมานี่คือหลักวิชาการนะคุณแม่อาจจะอยู่กับคุณหมอเยอะไปถูกต้องไหม
ไม่ค่ะไม่อยู่กับคุณหมอแค่ลูกเนี่ยมาเด็ดหัวได้แฟนเป็นตระกูลคุณหมอแค่นั้นเองค่ะ
อ๋
เพราะว่าสิ่งที่แม่พูด
แต่
อ
เนี่ยใช่เลย
แม่พูดคือแม่รักร่างกายแล้วแม่คิดว่าการที่เราดูแลเขาเขาก็จะรักเรา
อืม อืม
มันไม่ได้เสื่อมสลายไปตามที่เราปล่อยเขาถูกไหมคะไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างที่แม่มี
อ่า ต้องอืม อือหือ
แม่จะรักเขาแล้วก็ดูแลเขาทุกส่วนมันทำให้ทุกคนเห็นแม่แล้วแบบเฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
อืม อืม
รวมทั้งเวลาเราทำอะไรไม่ได้เราก็ศัลยกรรม
อ่า
เออ
ศัลยกรรมเสร็จเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง
ใช่
แล้วไม่ใช่ว่าคุณมีเงินแล้วคุณอะไรก็แล้วแต่คุณจะไปศัลยกรรมแล้วคุณสวยไม่ใช่
เออ
ถูกต้อง
คุณไปศัลยกรรมเสร็จนะแล้วคุณไปแหกหน้าคุณศัลยกรรมเสร็จแล้วคุณไปเอาผ้าออกคุณไปด่าหมอหมอเขาจะด่าคุณนะ
อ่า ถูกต้องเออเออเพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองดีๆแบบนี้เลยนะ
โอ้
มากๆถูกไหมแล้วสิ่งที่
มากๆมากๆด้วยใช่ ถูก
ใช่
ดูแลตัวเองคืออะไรหนึ่งเราได้เงิน
ถูก
คนที่ไม่อยากซื้อของเราก็ซื้อของเพราะเขาเห็นเรา
ใช่
ถูก
โอ้
ใช้ตัวเราและการที่เราอะทำอะไรก็แล้วแต่เราเป็นเจ้าของอะไรก็แล้วแต่เรา
อืม
อืม
ต้องใช้ตัวเราไม่ใช้พรีเซนเตอร์
ถูก
เรารับงานพรีเซนเตอร์แต่เราไม่จ้างพรีเซนเตอร์
อืมอืมอืม
เออ
มาขายของเรา
อ่าเพราะฉะนั้นเราใช้ตัวเองเราเนี่ยเป็น
เออ
Public Speaker จะได้เงินด้วยใช่เออ
นี่ไงนี่เห็นไหม ดูดิรูปร่างอันนี้ก็น่ารักคิคุเน่งมังคโด
นะ อืม
อายุเกินกู
อันนี้ก็เท่เลยเนี่ยใส่แว่นมาโอ้โหมาจากไหนนี่ใช่ไหม
เออใส่แว่นเลย มาจากไหนเออให้เป็นที่จดจำ
แล้วเราเนี่ยรักรูปร่างเรารักทุกอย่างแล้ววันหนึ่งเราพารูปร่างเราเราจะมีความสุขมากทั้งเงินทั้งอะไรหลายๆอย่างมันเข้ามาในเรื่องสรีระ
เออในเรื่องศิลาด้วยแล้วจะบอกว่าคุณแม่ตัวเด็ดตัวดังเลยที่แม่ขายตั้งแต่ในกองถ่ายมาแล้ว
อืม
บอก <laughs> แม่เพราะใครก็รู้
นี่เลยฉันจับเลย
ในกองถ่ายต้องรู้เพราะว่าตั้งแต่รุ่นดารารุ่นนู้นช่องเจ็ดนู้นไหลมาจนโพลิอะไรอย่างนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะใช่เรา
ใช่
เลย
รู้
แล้วก็
หน้า
เรา
ซุป
เลย
ติดตามซุปตาเอออ่า
ตาซุตาดาดาอาดาเดอ
เออได้หลาก
อาดาเดอ
เออ
หลายเลย
ก็
ก็ต้อง
ต้องซื้อล่ะ
ซื้อเลยซื้อเลย
แล้วเดี๋ยว
เออนี่ครีมนี้เลยใช่ไหม
ดีมากเลยนะอนุคนนี้
เอาโดแค่นี้
อะไร
เอาโพกาโต
เอาจโมโกโร
อ๋อไม่ใช่
อาลิลี
อะไรนี่
อาติโม
บอกเลยนะคะว่าอาโมโม
อ่ะ เอาโมโม
จริงๆแล้วเนี่ยแม่เนี่ยมีแผนคือเอาลูกเป็นนางงาม
อ่าถูกถูก
ถูกไหม แล้วพยายามเนี่ยให้ลูกได้ที่หนึ่งที่สอง
เพื่อจะขายครีม เออ
เพื่อ
อาโมเงะเพราะอะไรรู้ไหม
ขายครีม
เพื่อขายครีม
ขายครีมเออ
แล้วก็ไปเฝ้าลูกถ่ายละครเขาให้เราอะเล่นเป็นแม่นางเอกแต่เราไป
อ่า
เออ
ดูบทโอ้โหเป็นพายน้ำ
ไป
เออ
เป็นพายน้ำต้องอยู่ในไหน
ในน้ำ
อืม
ในสวนมะพร้าว
ในสวนด้วย
เออ
เป็นแม่นางเอกเป็นสวนมะพร้าว
อ๋อเป็นพายน้ำอ๋อ อ๋อแล้วก็
เออ
เฮ้ยลาออก
ลาออกไม่เล่น
เพราะว่าถ้าเล่นเสร็จแล้วอะไรเกิดขึ้น
เออ
ผิวเสียสิ
หน้าเป็นฝ้า
เออหน้าเป็น
อ่าใช่ถูก
ขายของค่ะเพราะแม่มีความสุขความรู้สึกว่าเวลาที่เราเอาของคนอื่นแล้วของของเรายังเสียดายจริงไหมคิคุตัง
ฝ้าเออ อืม คากิโนะ
คากิโนะ
แม่จะให้หนูคิดตังค์ตลอดเลย
แม่มิลิลี่คากิโนะกับเฟดอลสิ
ไปดอฉีลิลิ
เออเลยเลย
อ่ะ
โต อ่ะแม่ขายเลยถึงเวลาขายแล้ว
ที่จริงอ่ะไม่ได้
ไม่ได้อยากขายหรอก
ไม่ได้อยาก
อยากขาย
แต่
ขาย
เอาอันเดียวดีกว่าเอาอันเดียวดีกว่าเอาวันนี้อีท
ขายก็ได้ไม่ติด อ่ะมา
อ่ะ
ขาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปงานแต่งงานนะ
ยี่ห้อเดียวกันใช่ไหม อ่า
เออ
แต่งตัว
อ่า
งานแต่งงาน
สวยเลยนะ
เออ
อ่าอ่า
อันนี้ยี่ห้อลีแอนบุ๋ม
เออ
แก้มบุ๋มพออย่าเอาแม่ใส่ไป
เออ
เอาอันนี้นะสมมุติว่าเราไปงานแต่งงานแต่งตัวสวยเลยเสียงดังมากเลยเราจะกินลูกอมก็กลัวติดคอตาย
ถูก
เออ
นะแล้วเราจะไปแปรงฟันในห้องน้ำก็กลัวอะไร
เออ
กลัวว่าเสื้อมันจะเปียกถูกไหมคะ
ชุดเลอะนู่นนี่เออใช่เปียกด้วยใช่
และอันนี้นะคะหลบอันนี้ถือไว้ก่อนค่ะนะ
ถือไว้ก่อนอ่ะ
อ่ะคนนึงก็มาโคโด
<laughs>
ถือไว้ขาคี และอันนี้เนี่ยเราอะแต่งตัวสวยเลยนะแล้วเรา
คาคิโนะ
แต่ชอบบรรยากาศเอี้ยวเอิญของเขาจังเลยเอี้ยวผม
ก็ เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไม
เพราะเขาจะได้รู้เผื่องานผมเข้าเพราะ
อ๋อ
ไม่งานเดิมหมดสัญญาแล้ว
อ๋อ
โมอีหมดสัญญาแล้วก็
ขอโทษนะคะ
เออ
พร้อมนะคะ
ต่อด้วย
ผมแพ้นะค
พร้อมหุ่นนะ
ผ
ะ
คะ
มแพ้นะ
โอโลด
และอีกอย่างหนึ่งนะ
ยังไง
หุ่นก็หมดสัญญาแล้ว
โอ้โห
อ๋อ
พร้อมค่ะ
โอ้โห
อ่าเออเอวบางร่างเล็กนะคะ
โอ้โห
นะคะ
แม่ไม่มี
ฉัน
product ตัวเองที่เกี่ยวกับหุ่นเลยตอนนี้ชา
แล้วกันนะแม่
มา
มิงไม่มีเลย
มีแต่ว่าไม่เอามาไม่เอามาบอก
ไม่มีเดี๋ยวกันนะแม่มันไม่มีไส้หรอข้างในอะ
แม่มา เออแม่ นี่ยิ่งกว่า
จริงๆอีทฉุงมาแล้วนะ
เอ้
ตาตองกับนมเต้ากันใครจะจ้างลิลลี่เหรอคะ
ยการกินหรอก
ใครจะจ้างลิลลี่เหรอ
แม่ค่าตัวแม่ค่าตัวตอนนี้แม่จะแพงเปล่าไม่ใช่ราคาหลัก10 ล้าน20 ล้านใครจะไปจ้างไหว
เออ
ก็
ไม่
เบาๆหลังบ้าน
ก็ที่นี่มา
ไม่
เบาๆหลังบ้าน
ฟรีนะนี่มาฟรีนะมาฟรี
แกโดนทวงเลยเห็นไหม
ไม่ใช่จะบอกว่าค่าตัวแม่ตอนนี้มันโดดไปเท่าไหร่แล้วนะหรือพูดได้ตัวเลขได้ไหมหรือว่า
ก็
พรี
ไง
ไม่เอาสมัยก่อน
เซนเตอร์อ่ะไม่เอาไม่เอาเราคุยกันหลังบ้าน
เนี่ยเดี๋ยว
อ่า
สมัยก็ใช้คำว่าไลฟ์ก็แล้วกันเพราะการไลฟ์เราต้องเสียเงินตามถูกต้องใช่ไหมคะอย่างเราไลฟ์เนี่ยเรามีของที่มันขายตัวมันเอง
ไลน์ ถูกต้อง ถูก
ขอให้คนซื้อครั้งหนึ่งแล้วตามมาซื้ออีกอ่ะพูดยังไม่จบนะคะ
ยังไม่จบ
อ่ะแต่งตัวสวยๆอย่างนี้พอเราเจอคนถูกใจเสียงดัง
ขายก่อน อ่ะ
แล้วไง
มากเลยอาหารก็ฟรีนะ
อ่ะ อ่ะจาก
กินแบบไม่คิดนะ
อ่ากินไม่คิดชีวิตละ
อ่า
ปากก็ต้องเหม็นเพราะให้สวยให้หล่อขนาดไหนคือปากเหม็นแน่นอน
อ่า ถูกต้อง
เออหอมหอม
ไม่ได้
นะอัน
หอม
เออ
นี้ก็หยิบมาในกระเป๋านะคะ
อ่า
เออ
หรือหลอดแค่นี้ใช่ไหมคะใจเย็นๆ
หอมมาก
เออ
เสียบไว้ในนี้ก็ได้ใช่ไหมแล้วก็อุ้ย
เออ ถูกต้อง
แม่อย่าบอกนะบีบออก
ตายแล้ว อ๋อใจเย็นๆนะอุ้ยตายแล้ว
อ๋อหยิบออกมา
บอกไม่ได้เก็บบอกไม่
หล่นช่างมัน
อ่ะหยิบมาเดี๋ยว
ได้เก็บ
แล้วเราก็หยิบมาแค่นี้นะถ้าเป็นของของเราเนี่ยถ้าเป็นของคนอื่นเราก็ใช้กระดาษทิชชู่ถ้าเป็นของของเราเนี่ยบีบมานิดนึงแล้วใช้ลิ้น
อ่ะ อ่ะ ใช้ลิ้นแตะเลย แล้วดุนดุนได้เลย
ดุนได้เลยเพราะว่าที่ในนี้เนี่ยผสมเมนทอนการบูนใบฝรั่งน้ำมันมะพร้าวแล้วก็
อ๋อ
อือฮึ
ก้านพลูทุกอย่างคือช่วยเรื่องฟันอีทรู้ไหมคะว่ามันง่ายยังไงรู้ไหมโอ้โหอีทอย่าเยอะนะเปลือง
กินเหรอ
ไม่
แม่
ทุกคน
โอ้โห
ทำอะไรคะ
อือหือ
แล้ว งานแต่งงานหรือว่างานขาวดำอ่ะ
เออ หอมเลย
คุณลงมาจากเมนอ่ะเอาพูดถึงงานแต่งงานนะ
อ๋อ เออ ถูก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 ใช่
ลงมาจากเมนอีท
อ่า
แล้วไปเจอคนที่เขากำลังเสียใจ
เออ เออ
เออ
คุณปากเหม็นอีเสียใจด้วยนะหนักกว่าเดิม
เออ หนักกว่าเดิม กูไม่อยากจะคุยกับ
ร้องไห้หนักมาก
ขอโทษนะคะงานขาวดำนะคะไม่ควรบกพร่องได้เสร็จตากล้องยิ้มเอาสักอันไหมเอาสักอันไหมตากล้องนะแล้ว
มึงเลยเออ เออ
จะ
อะไรจ๊ะ
บอกว่า มันไม่ต้องไอ้นี่เลยนะไม่ต้องบ้วนน้ำเลยเนาะ
เขาเรียกว่า
มันจบเลยอ่ะ
ยาสีฟันแห้งแล้วเราก็เอากระดาษทิชชู่หรืออะไรก็ได้แล้วเราเนี่ยไปป้องหูเวลาไปงานแต่งหรือไปงานศพที่
ยาสีฟันแห้งเออ อ่า มันดูแบบดูแลตัวเองเออ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะเขา
เออเข้าใจ อันนี้เป็นญาติเขาอะ
แล้วเนี่ยดมยาดมนะ
เออ
เออ
สมมติดมยาดม
แกล้งนมแกล้งนมเยอะ
เออเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ยาดมก็ได้นะแต่ถ้าเจอ แก้มบุ๋มนี่กับยาดมเราเลือกอะไรตอนเนี้ย
แก้มบุ๋มนี่อ่า ตอนนี้สิเรื่องอันนี้สิ
บอกแล้วว่าแม่
เออ
เออ
ลี
มันซ่าแล้วมันหอมหอมในปาก
มันหอม
เธอไปนั่ง
โอ้
อืม
เครื่องเจอข้างๆหล่อเจอข้างๆหล่อ
ทำไง
ยังไง
โอ้โหเสร็จฉันแล้วสิ
มันดีกว่าน้ำยาบ้วนปากนะ
สมัยก่อนมีเขาเรียกอะไรว่านมหาเสน่ห์อันนี้แม่ป้ายยาป้ายลิ้นตัวเองเลย
หยุด ก็ถามนะนั่งตรงนี้หอมไหม
เออ หอมมาก
แล้วเวลาคุย
โอ้โห
ปากหอม
สุดยอด
เออ
บอกเลยนะคะว่าอย่าสวยแต่รูป
อ่า
ต้องจูบหอมด้วยโอ
ต้องจูบแล้วหอมแล้วเว้ลาพูดอาจารย์มันก็ถึงหนึ่งในเนี้ยน่ารักอ่ะอามูชุมุนะเนี่ย
หอมด้วย โอ้ยคนดูน่ารักอ่ะก็ดู อยากเก็บหน้าเข้าไปในตู้
ทำปากเหมียวคิดอ่ะอามูชุมุชุมุชุ
เอาแบบเดี๋ยวคิด
เป็นเทปที่หัวเราะของแขกอ่ะเดี๋ยวก่อนนะพิธีกรตายเจอแม่ลี
มุชุมุ เป็นยังไง
สุดยอดมาก
แล้ว
สุดยอดมาก
สุดยอดมาก
เวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่เราทำของ
เออ
อืม
ที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวัน
อ่า
เออ
เราผลิตยาสีฟันเองในรสชาติที่เราชอบแล้วรักษาฟันเรา
อ่า
ถูกไหม
เออเออ
เอาง่ายว่าแก่ขนาดนี้เคี้ยวอยู่ได้ข้างเดียวเพราะอีกข้างนี้ตอนเด็กพ่อแม่จนเวลาปวดฟันนะใช้เชือกแล้วก็ใช้แมว
เออ
อ๋อ
ตีแมวฟันหลุดไปกับแมว
แม่โผล่มากเลยอ่ะ
ไม่บอกความเป็นบ้านนอกและ
อ่า
เออ
ก็บอกทุกคนความแม่ลีจะเดินทางมาแบบนี้
เออ
อืม
อีกไม่กี่เดือนคือ60 อย่าบอกว่า
อืม
เฮ้ย
วาสนาดีอย่าบอกว่าวาสนาดีอย่าบอกว่าโอ้โหเป็นคนเก่งไ
เออ
ไม่เออ
เออ
ม่การเวลา
ไม่
เออ
60หนูอายุเท่าไหร่
45
45อีสมังนะ
เอาจุด19
49ลองคิดซิว่ากว่าเราจะเดินทางมาใน
เออ
เราผ่านอะไรมาเยอะ
รอบของการเป็นคนนี่ก็คือ 50นี่ก็คือว่าเขา
ถูก
ค่ะ
เรียกว่ากำไรชีวิตแล้ว
ครึ่งละ ถูกถูก
และ
ใช่ใช่
ถูกมาก
เราทำอะไรก็แล้วแต่เราทำของสำหรับแม่ลีเนี่ยแม่ลี
ใช่
อืม
เป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าไลฟ์ให้ทุกคนได้เพราะอย่าคิดว่าของตัวเองดีอย่างเดียว
อืม
เออ
เราจะต้องบอกว่า ของอันนี้ยาสีฟันคนนี้นะดีอะ เสริมสวยคลินิกทุกคลินิกเรียก
อ่า
เออ
แม่ลี
อ่า
ค่ะ
คลินิกนี้หัวโหนกสวยทำคลินิกนี้จมูกสวยคลินิกนี้มือสวย
อ่ะ เออ
แม่ลีคือล่ามของทุกอย่างใน
อ๋อ อ๋
เออ
ประเทศไทยเพื่อจะไปบอกว่าที่ไหนควรทำอะไร
อ
เออ
อ่า
ส่วนตัวแม่ลีลงทุนเยอะ
ถูกเข้าใจเข้าใจ
อืม
เข้าใจนะคะว่าไปแต่ละคลินิกก็ขอตังค์หน่อยเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เข้าใจ อ่าถูกต้องอ่าต้องใช้หน้าเรา
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหน้ามันมาไกลมากเพราะอะไรเพราะนอนหลับไป8ชั่วโมงนอนหลับไป8ชั่วโมงยังไม่รู้เลยเซ็นไปแล้วว่าถ้าคุณ
เออเข้าใจ
เออ
ตายห้ามเอาเรื่องเขา
เออ
นะตื่นมายังเสียเงิน400,000 ทุกคน
เพราะว่า
ค่าศัลยกรรมไง
อ๋อเสียอ่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้ถ้าเชิญเราไปศัลยกรรมก็กรุณาจ่ายตังค์แม่มั้ง
เออ เออ
ถูกต้องเข้าใจเราก็เจ็บไปเยอะเข้าใจ
เพราะว่าเราลงทุนไปเยอะแล้วก็
เราลงทุนไปเยอะเออ
เออ
บอกทุก
เข้าใจ
เออ
คนว่าอย่าว่าคนที่ทำศัลยกรรมเพราะเขามีแผนการในการที่เขารักตัวเอง
อืม ถูก
และเป็นอาชีพด้วยตอน
อืม เออ
อ่า
นี้แม่ลีก็เป็นอาชีพเพราะว่าในตัวแม่ลีแม่ลีจะต้องไปแต่ละที่
ถูก มีมูลค่าเนาะ อืม
แล้วจะได้ผลตอบแทนจากการที่แม่ลีดูแลร่างกายแม่ลีดูแลผม
เออเออ
อืม
เออ
แม่ลีดูแลทุกอย่างเพื่อเอาไว้ทำงาน
เลิศมาก
อืมอ่ะถูก
เป็นไงจ๊ะ
อ่ะครบจริงๆ
สุดอะ
สวยจบครบ
ใครจะได้ขนาดนี้มัน
คุณนายลี
ไม่ใช่ว่าหนึ่งในร้อยหนึ่งในล้านกว่าจะเป็นได้ขนาด
อ่ะ
เออความ perfect หายากมาก
นี้แม่
ไม่
ถูกต้อง
สำหรับผู้หญิง
อย่างเราเนี่ยเรามาเนี่ยชุดเนี่ยที่เราใส่เนี่ยเราใส่แค่ครั้งเดียวไม่ซ้ำกัน
อืม อืม
เออ
โอ้
ชุดละ400ไม่ถึง500สมมติอันนี้
อ่าอ่า
400ไม่ถึง500แต่วัยรุ่นใช้กันและเราซื้อเพราะว่าเราชอบอันนี้คือมาลงทุน
อ่า
เออ
400 450สมมติใช่ไหมคะแล้วเรา
อืม อ่า
ใส่อะไรก็สวยเนาะ
อะเอามาใส่นะเพราะเราบล็อกหุ่นเราไว้แม่ลีอายุ60ต้องการอยู่ในกลุ่มวัยรุ่นแล้ววัยรุ่น
เออ
เออ
ต้องการอะไรแม่ลีจัดจบ
นี่ไงชีเสิร์ฟทุก generation เลยโดยเฉพาะ
เลิศมาก
Gen Z ตอนนี้แฟนคลับคุณแม่นี่ล่าสุด
เออ เออ
TikTok แม่นี่คือเป็นไวรัล100
เออ
ล้านวิวแล้ว
เออ
ขออนุญาตไปดูเพราะว่าไปเห็นไปถ่ายอะไรกับคุณมูนา
อ๋อคุณมูนาเนี่ยอายุ72แล้วบอกเลยนะคะว่าคุณมูนาเนี่ย
เออ
มาบอกแม่ลีว่า เขารู้จักแม่ลีแล้วเสร็จแล้วเราก็มาเจอกัน
อ่า อ่า
รู้ไหมว่าการมาเจอกันน่ะคุณมูนาอายุ72แม่ลีอายุ60เรากอดกันแล้ว
เออ
อ่า
เราเป็นเพื่อนกันเพราะเราเป็นสายในการที่เขา
อ่า
ดูแลตัวเองค่ะอ่า
เรียกอะไรดูแลตัวเอง
ดูแลตัว
อ่า
แล้วคุณมูนาก็มาที่คลินิกหนึ่งมาทำปากเหมียว
เอง อืม คลินิกอ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
แล้วแม่ลีก็ไปทำปากเหมียว
อืม
ไปเจอกันพอดี
แล้วเรามาเจอกัน
อ่า
โอ้โหมันเป็นความแบบสุดอะว่า
ไปดูคลิปนั้นเลยว่าเป็นยังไงบ้างแม่
เอาเลยค่ะ
อ่า
มิสลิลลี่กับพี่มูนา ไปดูคลิปนั้นเลยครับ เดี๋ยว insert มาแป๊บนึงเนาะก็สำหรับตัวไวรัลที่บอกว่าเป็นคลิปที่หลายล้านวิวหลายล้านวิวในช่องทาง TikTok นั่นเองเรียกได้ว่าคุณแม่เสิร์ฟคอนเทนต์ตลอดเวลาเลยนะใครที่อยากจะติดตามหรือว่าเสิร์ฟคอนเทนต์อื่นๆก็ทำทุกวันเลยเพราะสมัยก่อนจะมีคอนเทนต์ในเรื่องของการออกกำลังกายแล้วก็ไปเที่ยวกลางคืนบ้างแต่ตอนนี้เห็นว่าหลายๆหลายๆคอนเทนต์หายไปแล้วเปลี่ยนใหม่
ก็ เปลี่ยนใหม่เป็นมีคุณแม่80กว่านอนติดเตียงก็เอาคุณแม่ที่นอนติดเตียงลุกขึ้นมานั่งได้
อ่า ค่ะ
และคุณแม่ที่พูดไม่ได้นอนติดเตียงแล้วเอาแม่มาพูดได้จากการที่เราอะ
เออ ใช่ไหมคะ
ได้ดูแลเขา
ได้ดูแลเขาอ๋อ
เห็นไหมดูการแต่งตัวของเราสองคนสิ
แม่ นี่อย่าบอกนะแม่ไปสยาม
เออ แม่
ไม่ค่ะวันนี้งานอีเวนต์ก็มีนางแบบค่ะ
โอ้ 72กับ
อ๋อ สุดยอด
60ปาดปาดปาด
เห็นไหมเราจะมาคนละแนวกันเลยนะคะ
อ่า ต้องได้อย่างนี้แต่เราก็รักกันสวยโอ้แม่สวยมาก
แต่เราก็รักกัน
โอ้
สวยตะโกนสวยสะดุ้ง สวยสะพรึง
โอ้ดูเป็นวัยรุ่นเลยทั้งคู่
แม่สวยมาก ใครมีแม่อย่างนี้ก็คือแบบ
เออ
เนาะอ่ะนะจ้ะ
เนาะ
อันนี้ไปที่บ้านพี่มูนายป่ะหรือว่า
ไม่ค่ะอันนี้ที่หนึ่งค่ะ
ที่งานอีเวนต์ตอนที่ อ่า
อันนี้แม่ก็ได้งานนะพรีเซนเตอร์คลินิกค่ะ
พรีเซนเตอร์ โอ้โห
เอาง่ายๆแม่เหมือนแค่ประมาณ38 40อะไม่ได้เหมือนอายุแม่เลยอะเออ
อืมอืม สวยจริงสวยจริงดูแล
สาว
เป็นดู
ดูแลต้องมีวินัย
เกาหลีจ๋าก็พยายามนะกว่าจะมาวันนี้ได้นะก็ไม่รู้ว่าจะฟื้นหรือเปล่านะแต่ก็ฟื้นมานะ
เออ เออ
ต้องเอาปืนมาแล้วเข้าใจได้ เข้าใจ ต้องตรงไปเสี่ยงนะต้องรอลุ้นปืนไม่ฟื้นแม่เราเซ็นไปแล้วด้วยเข้าใจ
ใช่
เอาง่ายๆเนี่ยลูกสาวกับคุณแม่ก็คือไม่ได้เป็นคุณแม่กับลูกสาวแล้วเป็นพี่สาวกับน้องสาว
เออ เป็นพี่สาวกันและนี่คือล่าสุดคือถ่ายกันในแบบหนุ่มน้องเควินนะ
เควินค่ะเพลง
อ่า
เออ
ที่เป็นเพลงของเพลงแรกของเควินนะคะ
อ๋อ แม่นอกจากนี้แม่บอกว่ามันจะมีตัววิดีโอหลังจากปล่อยเพลงตัวอะไรนะเพลงแรกของแม่
อันนี้เนี่ยมาเล่นกับเควินแล้วเราสองคนกับเควินเนี่ย
อ่า ครับ
ก็ทำเพลงร่วมกันชื่อว่าเพลง
อ่า
No Limit เป็นชีวิตของแม่
โนริ
อืม
ลีในสุขุมวิททองหล่อแล้วตอนนี้
อ๋อ
เราอ่ะไม่ได้ยิง
อืม
อ่าไม่ได้ยิงแอดโฆษณา
ad ไม่ได้ลงทุนแต่แก้มบุ๋มน่ะกับคิวแล้วก็เพื่อนๆเขาไปที่ฮ่องกง
อ่า อือหือ
อ่า
ไปซื้อของและเพลงนี้ก็เกิดขึ้นมาในฮ่องกง
ไปทางที่ฮ่องกงเลย
เดี๋ยวเรามาดู
ใช่ค่ะ
รถ
สิ
ร้านแบบวัยรุ่นขายของแบบตะวันนาอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
อ๋อ แล้วแม่หมายถึงว่าแม่เดินปกติถ่ายเหมือนถ่าย vlog แล้วแม่เอามาตัดต่ออย่างเงี้ยเหรอ
หมายถึงว่าเป็นเพลงแม่สองคนกับเควินเลย
อ๋อ
ร้องเป็นเสียงแม่
แม่เจ้า
อ๋อแม่ลีทำได้ทุกอย่างเลย
MV แบบนี้ไม่เคยเห็นใครทำนะมันดูแนวใหม่เลยนะ
ไปไหนดี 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 สวัสดีครับพี่อยากเที่ยวไหม เที่ยวไหน กับใคร จะไปรังสิตหรือจะเอกมัยแล้วแต่พี่เลย ผมไปไหนก็ได้
อยากเที่ยวทุกที่
โอ้โห ฟังแค่นี้ก็ดีแล้วว่า
ที่ไม่มี limit
แม่
อายุ
อันนี้ความยาวกี่นาทีเนี่ย
อะไรนะ
ความยาวกี่นาที
เอาแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวให้คนเขาไป search ดูเอาเป็นน้ำจิ้ม
อ๋อเออใช่ใช่เออน้ำจิ้ม
เออ
ในเรื่องนี้ก็ในเพลงนี้ก็จะบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขแล้ว
อ๋อ
เออ
ที่สวยเนี่ยก็เพราะศัลยกรรม
อ่
แล้ว
เออ
า
ก็ในสุขุมวิทคนจะเรียกแม่ลีว่าลิลลี่
ลิลลี่
แล้วก็คนไทยเรียกแม่ลี
เออเออ
แม
ฝรั่ง
รี่
เออ
เรียกลิลลี่คนไทยเรียกแม่ลี
ลิลลี่ แมรี่ฮะ
มันก็เป็นตำนานครั้งหนึ่งในชีวิตที่ไม่เคยเที่ยวเลยเพราะ
จริง จริงแม่
เออ
เราแต่งงาน 20
เออ
เออ
ขอโทษนะคะเป็นคนรับใช้ของลูก
เออเข้าใจ
แทบป้อนข้าวลูกเอง
เห็นมากับตา
นึกออกนึกออก
อย่าว่านะ
เห็นมากับตา
ผักขม
เห็นกับตา
ดูโอลิฟกับป๊อป
นี่เห็นกับตา
เข้าใจถูก
อายผักขมปั่นแล้วป้อนใส่ปากลูกแล้วลูกเอาผ้าอ้อมผูกขาบนขาล่างอย่าคานนะลูกเดี๋ยวหัวเข่าด้าน
เออ เออ อ๋อใช่เข้าใจเขา
ขอโทษค่ะ
ดูแลลูกอย่างนั้นจริง
แล้วก็บอกว่าเข็ด
เออ
แล้วก็เป็นคุณย่าเป็นคุณยาย
ๆพอ เออ
เออ
แต่เข็ด
อืม
เข็ด
เพราะเรารับผิดชอบ
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เออดูแลอย่างดีอ่ะ
ให้กินนมเราเนี่ย3 เดือนครึ่ง
อืม
แล้วก็แบกลูกทุกอ้ย่างแล้วก็
เออ โอ
อืม
มองทุกอย่างแล้วก็บอกเลยว่ากว่าจะมาวันนี้ได้ พอค่ะ no limit
พอเนอะ
<laughs> แค่นี้พอแล้วปิดอู
เข้าใจแล้วเข้าใจคือว่าตอนนี้คือชีวิตเราแบบว่าขอแบบมีความสุขแล้วทำอะไรเต็มที่เลย
ขอลูกว่าแม่เนี่ย55 แล้วใกล้60แล้วขอแม่เป็นเด็กที่เพิ่งจบปี
อืม
4ขอทำง
เออ
เออ
านขอเป็นตัวเองไม่ต้องห่วงแม่จะมีผู้ชายนั่งในรถก็ไม่เป็นไรลูกเพราะว่าคงไม่เอามาโชว์หรอก
เออ
เข้าใจนะ
เข้าใจ
แล้วก็จริงๆแล้วบอกทุกคนว่าในเรื่องของความคิดในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่
อ่า อืม
ทุกคนน่ะ อยากได้เงิน
ถูกถูก
อืม
และ
ถูก
บอกตรงๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้แม่ลีอยากบอกทุกคนว่าการหาเงินง่ายมากหาในโลกโซเชียล
อ่า ถูก
ง่ายมากคืออะไรรู้ไหมทุกคนเรียนแม่ต้องเรียนกว่าจะได้เงินทุก
อืม เออ
อืม
คนต้องบอกลูกต้องเรียนเก่งนะลูกจะได้สบาย
อืม
เออ
แต่จริงๆอ่ะถ้าพ่อแม่ไม่มีเงินเรียนส่งเราเรียนเนี่ยเราทำงานก่อนเพราะเราทำงานเสร็จแล้วมาหาเงินเชื่อแม่ลีเพราะตอนเด็กอ่ะแม่ลีไม่ได้เรียนแต่
อืม
เออ
แม่ลีมาใช้เงินของแม่ลีเรียนตอนโตแล้วก็
อืม
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรนะพ่อแม่เป็นชาวนาแล้วเราไปเจอถ้าเราไปเจอผู้ชายที่ถูกใจเขาขายไร่ขายนาแล้วให้เราเรียน
อืม อืม อืม
เราจะทำให้เขาเสียใจมุ่งอย่างเดียวเลยคือหาเงินให้พ่อแม่เพราะพ่อแม่เรา
ให้พ่อแม่
อืม
จน
นี่ไง mindset นะอยู่แบบว่าอายุเยอะแต่ว่ามีเงินด้วย
อืม
แล้วมีเงินไม่ได้มีเงินธรรมดาเขาอื้อหือไม่อยากจะพูดโอ้โหรถเขาอื้อหือแล้วรถเขาสีเหลืองอ๋อบางวันเขาก็ทำผมแบบฟาร่าบางวันเขาก็ทำแบบผมเรียบเพราะว่ารวบตึงเขาแบบ
เออ โอ้โห อย่าพูด โอ้โห อ่าอ่าอ่า
fashionista ตัวจริง แล้วบอกเลยว่าสินค้าเขาแทบจะไม่ต้องขายเลย
ใช่
ทุกคนหันมาซื้อกันเอง และตัวนี้แนะนำอีกรอบนึงแม่อยากได้ตัวนี้เลยเขาช่องทางซื้อทางไหนดี ว่ามา
ก็ซื้อที่ลีแก้มบุ๋มนะคะปักตะกร้าแล้วก็จริงๆแล้วอะเราเป็นเจ้าของทุกครั้งที่แม่ลีลงไลน์นะคะแม่ลีจะลดราคาแบบครึ่งต่อครึ่งจะไม่มีการมานั่งแถมมาโน้นแถมมานี้เพราะการแถมแต่ละอย่างเนี่ยเขาไม่ได้ใช้
เนี่ย อ๋อ ถูก
เราเอาของเราน่ะแทนที่จะราคาเต็มเราปล่อยให้เขาสามารถซื้อได้แล้วเขาซื้อเราครั้งหนึ่งเขาจะตามเรามาเพราะของแม่แต่ละอย่างเนี่ย 30 ปีนะ
เออ จริง 30 ปีใช่ใช่
30 กว่าปีแต่ยังไม่มีคนเนี่ยที่ยังใช้ของแม่อยู่
ปานหาอยู่เลยแม่
แล้วก็ขอบคุณที่
เออ
เขาเรียกว่าอะไรนะที่แบบเชื่อมั่นแล้วก็คนใหม่ๆก็เข้ามาเยอะ
เชื่อมั่น แบรนด์ loyalty ดีมากใช่แม่จะบอกว่าแม่คิดคอนเซ็ปต์ไว้ดีมากเพราะว่าตัวนี้มันแบบพกพาสะดวกคือใช้งานได้จริงไม่ต้องเป็นหลอดยงหลอดใหญ่เลยแต่ถ้าเกิดเป็นหลอดใหญ่ก็มี
เออ
หลอดใหญ่อย่างเงี้ยเราเก็บไว้บ้านแล้ว
อีกแบบหนึ่งใช่ไหม
แล้วก็ไว้แปรงสีฟันที่บ้าน
จริงๆอ่ะเราบอกนะ
อืม
มันแปรงสีฟันธรรมดาก็ได้ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะอันนี้เนี่ยเราเก็บไว้ที่บ้านเพราะอะไร
แปลงเอาได้เหมือนกัน อืม
อ่าอ่า
รู้ไหมเพราะมันหลอดใหญ่และนี้เป็นอย่าง
อืม
เอาไว้พกพา
เดียวกันพกติดตัว
อ่า
เออ
และจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราได้ใช้ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยเพราะตัว
เออ
อืม
เองเนี่ยชอบมียาสีฟันเยอะๆเพราะกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะไม่มั่นใจในเรื่องกลิ่นปาก
เออ
อ่า
แล้วตอนนี้เนี่ย
อืม
ปากหน้าจูบ
เราก็มีความรู้สึกมันน่าจูบสิ
ก็แม่โอ้แม่ปากอะไรทรงอะไรแม่นะที่แม่บอก
เออ
เหมียวคิส
แมวคิดเออทำอะไรก็ต้องบอกนะเออถูก
เหมียวคริส
ทำอะไรก็บอกไปสิ
ก็ถูกไปสิเออ
มีเพื่อนอันนี้ขำๆนะมีเพื่อนนะเขาไปทำศัลยกรรมมาพอเราเจออุ๊ยคุณคางคุณเปลี่ยนไปพอดีเราจัดฟันอ๋อ
ยังไง
เข้าใจใช่ไหมแต่เวลาเราเดินมาเพื่อนบอกว่าเฮ้ยทำไมหน้าคุณเปลี่ยนโอ้ยเราไปทำศัลยกรรมมาเว้นดวงตาอย่างเดียวเอง
เข้าใจ
เออไม่ลูกตาดำ
ไม่ได้ทำเรามีความสุข
เออ
เราความสุขค่ะ
ใช
บาง่ที
แม่ที่แบบว่าแม่ทำที่ต้องมีเงินนะต้องมีเงินหนึ่งได้ทำนะเข้าใจแต่ว่าเราก็เสียเงินไปช่วงเดียวที่เหลือเราก็ได้ละพรีเซนเตอร์
ก็บอกทุกคนว่ามันเป็นการลงทุนเวลาแม่เจอเด็กรุ่นใหม่เนี่ยแม่จะบอกว่าถ้ามีเงินน่ะถ้าหนูอ่ะอยากสวยหนูศัลยกรรมเลยไม่ต้องรออายุเยอะแบบแม่นะเพราะมันไม่คุ้ม
อ่า สวย เออ เออ
เพราะว่าเรา50 up เพราะทุกคนนะต้องมีวันหลับไม่ตื่นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรา
รอดไปได้ก็บุญแล้ว
รอดมันรอดได้นะ 8 ชั่วโมงนะคุณหมอ
มันรอดได้โอ้
เออ
อึ้งอ่ะ
แม่โอ้ก็สุด
คุณหมอดังของประเทศไทยบอกว่าอึ้งตอนนี้แม่เป็นพรีเซนเตอร์ของประเทศเกาหลี
เออ
โอ
โอ้โห
โรงพยาบาล 5 ปี
้
โอ้
แล้วเขาดูแลแม่คือจริงๆแล้วก็บอกทุกคนว่า แม่ไม่ชอบหน้าอกใหญ่แล้วแม่ให้คุณหมอเกาหลีตัดหน้าอก
อ่า อืม
อ่ะ
แล้วเพื่อนที่ไปด้วยอายุ30กว่า
เออ
ทำเหมือนแม่เลย เชื่อไหมว่าทำเสร็จนะเขาเหมือนตายอะ
เออ
แล้วแม่ลุกขึ้นมาเนี่ยเพื่อไปเดินช้อปปิ้งไปได้ครึ่งทางเดี๋ยวดิไปได้ครึ่งทางกลับดีกว่า
เออ
เริ่มเจ็บ
กลัวหน้าอกแตกแล้วทีนี้
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยคุณหมอที่เกาหลีอ่ะก็บอกว่า ชอบแม่ชอบเพราะอะไรเพราะความแข็งแรง
ถูกเออ
เออหูร่างกายแข็งแรงอ่ะ
อันนี้คือชัดเจนไหม
ชัดเจนเลย
เออ
คือไม่ต้องมาอีทออสไม่ต้องมาออสออสอะไร
เออเออ
เออ
อย่างเงี้
เออ
เออ
ยลุก
เออ
เออ
ขึ้นมาแล้วเขาให้เดินก็เดินแล้ว
สับเลย
เออ
เวลาตอนเย็นเนี่ยอยากซื้อของฝากเพื่อน
เออ
เดินไปครึ่งทางจะไปซื้อลิปสติก กลับบ้านดีกว่ากลับก่อนดีกว่าเดี๋ยวรถชน
เออ
ไม่ได้ฉันต้องห่วงความปลอดภัยฉันเจ็บเจ็บตัวด้วยเออต้องดูแลตัวเองด้วย
ใช่ เออ
สุดยอดมากๆเลยอ้าวแม่ฝากสุดท้ายละฝากช่องทางการติดตามเรื่องของสั่งซื้ออีกรอบเอาให้จบอ่ะมีอะไรบ้างขออีกทีหนึ่งตอนนี้มีประมาณ4ตัว
อ่ะ ก็จริงๆแล้วเมอรีน่าครีมในตำนานนะคะ day cream night cream กันแดดรองพื้นตัวเดียวเอาอยู่นะคะจริงๆแล้วตอนเช้าใช้ตอนเย็นล้างนะถ้าใช้ของแพงจะเหลือเงินไว้ซื้อบ้านซื้อรถไหมแม่ลีทำมา30กว่าปีที่คนติดเพราะว่ามันใช้อย่างเดียวนะคะจริงๆแล้วตื่นเช้ามาก็ล้างหน้า
อ่า อ่า ถูก อ่า อ่า
ล้างหน้าเข้าตาไม่แสบหยด2หยด
อืม อ่า
เออ
คุณนายอีทขาเอ้ย
เออ
อ่า
คุณนายอาชูเด็ก
เอ้ย
คากิโนะ
อาคิโนะอาคิโนะ
เดี๋ยวอาคาเจเนาะนะ แม่ลีจะทำของที่เราต้องใช้ทุกวันอย่างเช่นล้างหน้า
อ่า
ล้างหน้าอ่ะแปรง
แปรงฟัน
อ่า
ฟันอ่ะ
ทาครีม
อ่า
เออ
แค่นี้พอแล้ว
ปลุกใหญ่นี่เลย
อันนี้รู้ใช่ไหมคะว่าเวลาเราไปเล่นละครกันนะเอ้ยไปเล่น
เออ เออ
อ่า
หนังนะหนังสั้นนะ
อ่า
ใช่
แม่ลีนะค่าตัวไม่เท่าไหร่นะ
เออ
เออ
ขายครีมได้ล้นเนาะโอเค
เออจริง
<laughs> นี่คือแผนการ
เข้าใจได้ แต่การตลาดนั่นเอง
อันนี้คืออะไรคะแม่
อันนี้คืออะไร
อันนี้เนี่ยเป็นเซรั่มนะคะสำหรับคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องการความชุ่มชื้นเซรั่มตัวนี้ก็จะเป็นเซรั่ม
เซรั่ม ค่ะ
ช่วยเรื่อง
อะไรช่วยกัน
หน้าวาว
หน้าวาว
หน้าวาวเดี๋ยวดู
อ๋อ
อ๋อ
นะคะจริงๆแล้วเนี่ยดูนะคะเซรั่มมีไม่เยอะผลิตไม่เยอะเพราะต้องการขายของที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
มีคุณภาพอ่าอ่า
ใช้อย่างเดียวแล้วตอนนี้คนฮิตเซรั่ม
เออ ใช่
ค่ะ
เราสั่งผลิตแล้วแล้วมันก็เวลาสั่งผลิตแล้วมันก็ดีด้วย
อืม อืม
อันนี้เวลาใช้แล้วอยากเป็นหน้าสาวเกาหลีเกาจังก็ดูนะคะ
เออเออ
ที่บอกว่าฉ่ำวาวเหรอแม่
ฉ่ำวาว
Oh my god
อ่ะ เห็นไหม
โอ้โอ้นุ่มเลย วาวเลย
ทุกคนค่ะ
เงาเลย
ตึงตึงมา
เออ
พระเจ้าจอร์จ
พระเจ้าจ๋าเวลาเราศัลยกรรมแล้วเราก็ต้องมีตัวช่วย
โอ้โห อ่า
นี่เห็นไหม
นี่บอกเลยว่าสินค้า
อ่ะ
อ่า
โอ้
ของเขาอันสุดสัมผัสจริง
อันนั้นนะ
แม่โอ้โหสุดสัมผัสจริง
เออ
อ่ะดู
โอ้โห
ดีดีดี
รู้สึกไง
รู้สึกเออ
รู้สึกไหม
รู้สึกเลย
อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเซรั่มหน้าฉ่ำช่วย
เรียบร้อยเลย
อืม
ให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นเวลาผิวเราชุ่มชื้นรอยฝ้ารอยกระก็จะจาง
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วถ้าไม่มีเงินเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวประหยัด
เออ
อ่า
เช้าเย็นแต่ถ้าใครอยากสวยเพิ่มก็เซรั่มนะคะ
ฝากไว้ด้วยนะสำหรับ4
อืม
Product แล้วมี Product อื่นๆ หลากหลายเลย แม้กระทั่งในเรื่องของพรีเซนเตอร์ก็ยังรับอยู่ นี่โด่งดังไปถึงเมืองนอกแล้ว
รับค่ะ
บอกเลยว่าค่าตัวเดี๋ยวค่อยคุย แต่บอกเลยว่าฟาดหลายหลายหลายศูนย์หลายตัวเหลือเกินนะ
แล้วของคุณแม่ที่เวลาไลฟ์อะค่ะไลฟ์ทุกกี่โมง
ก็ไลฟ์เนี่ยแล้วแต่แล้วก็จะบอกทุกคนว่าแล้วแต่ไลฟ์เพราะการไลฟ์ของแม่ลีเนี่ยคือของเนี่ยมันจะถูกกว่าครึ่งหนึ่งเขาเรียกว่าเรียกคน
มีประจำไหม อ่าฮะ อ่า
แล้วตัวแทนเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าอะไรตัวแทนที่ขายให้เราอ่ะ
อืม
ค่ะ
เขาก็อาจจะไม่พอใจนิดๆแต่เป็นการเรียกลูกค้าการไลฟ์ของแม่ลีแล้วแต่อารมณ์จะไม่ให้คนรู้จะผุดออกมาเลยแล้วคนก็ซื้อไม่ทันเขา
<laughs> ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
เรียกว่าไม่มีการที่
อ่า
ทุกคนบอกว่าไลฟ์ TikTok จะต้องไลฟ์เวลานี้เราเป็นความคิดของเราอยาก
เออ
อ่า
ไลฟ์ตอนไหนก็ไลฟ์ไม่อยากไลฟ์ก็หายไปเลยแล้วเวลา
ก็อะไรเออ เออ
เออ
เพิ่งผุดมาเมื่อ2วันที่แล้วก็แค่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็คนซื้อของ
อ่ะเข้าใจได้
6หลัก
หกหลักเออเมื่อกี้ว่าเอาตัวเลขให้เห็นแล้วอ่ะเข้าใจของจริงเลย
อ่ะ
โอ้อะโอ้อะโอ้อะโอ้
เออ
เออ
อะโอ้อะ
เรียว
เออโอ
โอ้อะ
เลยอ่ะ
เค
โอ้อะโอ้
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปแวะกันตามไลฟ์แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะ NIG ก็คือรีแก้มบุ๋มนั่นเอง
ค่ะ
แล้วก็มี Facebook นะ แล้วก็มี TikTok นะรีเฮลตี้แล้วก็รีแก้มบุ๋มนั่นเอง
ค่ะ
ใครอยากติดตามแล้วก็ขึ้นหน้าจอเรียบร้อยเลย
ค่ะ
วันนี้ฝากขอบคุณนะแม่รีสริญญาสิทธาชัยมากๆเลยขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
นะสำหรับช่วง
ะ
Star on Stage บอกเลยว่าพรั่งพราวแล้วก็สวยงาม
ะ
เออเดี๋ยวเรา
มากๆเลยเดี๋ยวพักอีกสักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวไปช่วง
นะ
เลยนะ
ในช่วงของ Star Ball อีกสักครู่เดียวครับ
สตาร์บอลอ่า
แม่ลีทำได้ทุกอย่าง
ไปไหนดี Where you wanna go ไปไหนดี